ค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ รังสิกานต์ โรจน์ชีวินค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เพิ่งเรียนจบคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ชอบนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบมาถ่ายที่เขาหรือว่าแบบชาวเขาหรือเปล่า <laughs> แต่ที่ไหนแบบโอเค ชอบค่ะ ทุกสไตล์เลย
Girls is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Just an archer living on the street, all case
ง่ายค่ะ ทำงานกันง่าย ไม่ตอนแรกไม่กล้าคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ๆทุกคนดูแบบดูแบบเล่นอะเออเล่นแล้วก็แบบให้กำลังใจดีค่ะ ถ้าโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ยุ้ยก็แนะนำได้แบบเออหญิงว่ามันเข้าแล้วก็เหมาะมากๆ
I gotta keep wishing for the fortune and fame. It's all I get when it's just a game. Treat it like capital crime. Everybody's doing their time. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Oh, take me.
ก็สามารถติดตามหญิงได้ที่นะคะ ไอ จี หญิงรังสิกานต์ค่ะ Y I N G R A N G S I K A R N ค่ะ แล้วก็ Facebook ก็เป็น rangsikarn Rojcheewin ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากผลงานถ่ายแบบนะคะ ในหนังสือ Mix Magazine ค่ะ เล่มที่ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ บ๊ายบาย
Got an American son apart now. He's a gorgeous with a broken heart. He started turn me around and take me back.